หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันอังคารที่ 31 สิงหาคม 2564 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูนพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับ วันนี้ SET Index นะครับก็ยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ปิดบวกไป 5 จุดกลมๆนะครับ ปิดที่ 1,638 จุดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญในวันนี้นะครับ คือบริเวณ 1,643 จุดนะครับ ส่วนการปรับตัวขึ้นวันนี้นะครับ ก็ลงมาเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆแล้วนะครับ วันนี้เราปรับตัวขึ้นประมาณสัก 0.3% อาเซียน 0.2% แล้วก็เอเชียโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 0.6% นะครับ คือแม้ว่านะครับเมื่อตอนเช้านะครับสบคจะรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อนะครับยังคงเป็นภาพของการลดลงต่อเนื่องนะครับ4วันติดๆเลยนะครับเมื่อเช้านี้ตัวเลขอยู่ที่ 14,666 คนนะครับก็ปรับลงจากเมื่อวานนี้ที่ 15,972 คนนะครับในขณะที่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตนะครับก็เป็นวันแรกนะที่ต่ำกว่า200รายนะครับอยู่ที่190รายนะครับแต่ว่าในฝั่งของ SET Index เองนะมันก็เป็นออกอาการของการชะลอความร้อนแรงนะครับหลังจากปรับตัวขึ้นมาอย่างรุนแรงในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับสัญญาณหลายๆอย่างที่มันเริ่มสะท้อนว่ามันควรจะต้องพักบ้างนะครับตัวอย่างเช่นนะครับตัวของ indicator ที่เรียกว่า RSI นะครับ Relative Strength Index เนี่ยปรากฏว่าก็ขึ้นทะลุ 75% ไปแล้วนะครับซึ่งมันก็เป็นภาพที่เขาเรียกกันว่า Overbought นะครับคือเป็นภาพที่ซื้อมากเกินไปนะครับในขณะที่ภาพของ Gap A นะครับก็เป็น เซตที่เปิด Gap ทั้งหมด3 แกปนะในช่วง 8 วันทำการที่ผ่านมาก็ถือว่าเปิดแกปเยอะไปสักนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไปดูในเชิงของกราฟเองเนี่ยก็จะเห็นว่าภาพของ Set Index เนี่ยมันค่อนข้างพุ่งสูงค่อนข้างชันเลยนะครับมันก็ควรจะต้องพักกันบ้างนะครับแล้วก็พอมันไปใกล้ๆแนวต้านนะครับ1643นะมันก็เรียกว่าก็ต้องหยุดพักกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่ผ่าน1643นะแต่ว่าในภาพของเซตเนี่ยก็ยังเป็นภาพของปิดบวก5จุดใช่ไหมส่วนในภาพของแท่งเทียนเองก็ถือว่าเป็นภาพที่ไม่ได้เสียหายเลยนะครับคือมันเป็นแท่งเทียนสีเขียวซึ่งก็แปลว่า ความต้องการซื้อมากกว่าความต้องการขายในขณะที่ภาพของไส้เทียนเองนะครับบนกับล่างเนี่ยมันก็พอๆกันนะครับไม่ได้มีอะไรที่มากนะฮะน้อยไปกว่ากันนะครับมันแปลว่าทรงของแท่งเทียนก็ยังถือว่าเป็นทรงที่ยังโอเคอยู่นะครับยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเป็นเพียงเรื่องของการชะลอความร้อนแรงในการปรับตัวขึ้นนะครับ คราวนี้มาดูการเคลื่อนไหวของ Set Index นะครับ สิ่งหนึ่งที่สะท้อนว่าเขาเนี่ยเริ่มชะลอความร้อนแรงก็คือเรื่องของการเปิดนะครับสังเกตโดยว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะเซ็ตจะเปิดกระโดดนั้นเลยนะครับอย่างที่ผมรายงานโดดทุกวันเลยแต่วันนี้เริ่มไม่โดดละนะครับเปิดพอๆเดิมเลยนะครับแล้วก็หุ้นก็เริ่มย่อลงมานะครับแล้วมันก็ย่อสั้นๆไงใช้เวลาการย่อเพียงแค่ประมาณสัก20 นาทีจากนั้น SET Index ก็กลับไปอยู่ในแดนบวกได้ทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ขึ้นไปทดสอบนะครับแนวต้านสำคัญคือ1643นะวันนี้ทดสอบด้วยแม้ว่าจะไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรแต่ก็ย่อลงมาปิดที่เรน 1,639 จุดนะครับแล้วก็ได้เป็นทรงของเซ็ตที่ยังถือว่าโอเคอยู่ในรอบนี้นะครับ มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกกันวันนี้นะครับหลักๆก็ยังคงเป็นหุ้นขนาดใหญ่ที่ฝรั่งเขาเล่นกันนะวันนี้เด่นที่สุดก็คือกลุ่ม ICT นะครับสุดท้ายกลุ่มนี้นักทุนต่างชาติก็กลับมาเล่นจนได้นะครับหลังจากรอแล้วรออีกสุดท้ายก็กลับมาเล่นนะครับ Advance บวกไป 2% นะครับ InTouch บวกไปเกือบๆ 3% ส่วนในกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวของน้องเดลต้ามาช่วยตลาดอีกแล้วนะครับก็บวกไป 2.5% นะครับเพียงแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงคือเพื่อนๆเขานะครับอย่างตัวของ KCE แล้วก็ HANA ยังคงเป็นภาพของการซึมนะครับแล้วก็หลุดแนวรับสำคัญด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มพลังงานนะครับแต่รอบนี้เป็นพลังงานที่เป็นโรงไฟฟ้านะวันนี้เด่นมากนะครับคือตัวของ Gulf Energy นะครับวันนี้ทำ all time high ไปเลยนะครับเขาบอกว่าประเด็นที่ช่วยผลักดันกลุ่มโรงไฟฟ้าพวกนี้น่ะจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่มันแข็งค่าอย่างต่อเนื่องมา 6-7 วันแล้วมันเลยทำให้หนี้สกุลดอลลาร์น่ะมันเสมือนว่าจ่ายหนี้น้อยลงก็แปลว่าเป็นภาพของการกำไรในทางบัญชีนั่นเองนะครับก็เลยทำให้พวกโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่มีโรงไฟฟ้าอยู่ต่างประเทศอย่างตัวของ Gulf Energy B Grim แล้วก็ GPSC เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นอย่างร้อนแรงนะครับ ส่วนชุดหุ้นที่กดตลาดในเชิงลบวันนี้นะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวของธนาคารกรุงเทพนะครับเนื่องมาจากว่าวันนี้ MSCI มีการ rebalance ตัวของน้ำหนักดัชนีด้วยนะครับซึ่งวันนี้ตัวที่โดนเยอะที่สุดก็จะเป็นตัวของธนาคารกรุงเทพกระดาน foreign นะมันก็เลยดึงคุณแม่ลงมาด้วยนะครับก็ติดลบเป็นไป 3% ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งแม้ว่าจะไม่ได้ฉุดตลาดมากนะแต่อยากให้เพื่อนๆดูนิดนึงก็คือกลุ่มของโรงพยาบาลนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องของโควิด -19 นะครับที่มีรายได้เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเรื่องของ Hospital เป็นต้นนะครับซึ่งเด่นที่สุดในช่วงที่ผ่านมานะมันก็คือโรงพยาบาลเกษมราษฎร์แล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปย้อนดูในตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ลดลงลดลงอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับจาก 20,000 ลงมา 18,000 17,000 16,000 15,000 แล้ววันนี้ 14,000 เนี่ยนะครับอันนี้มันก็เป็นการสะท้อนว่าอย่างเงี้ยยอดการตรวจนะครับมันก็ควรจะต้องลดลงด้วยนะครับคือแม้ว่าเพื่อนๆบางคนก็อาจจะบอกว่าเนี่ยยอดที่มันลดลงนะการติดเชื้อน่ะเพราะว่ามันตรวจลดลงหรือเปล่านะครับอันนี้มันก็คิดได้เหมือนกันนะว่าตรวจน้อยมันก็ต้องเจอน้อยนึกออกไหมแต่ผมว่าอีกมุมนึงนะถ้าเอาใจแบบเป็นกลางนะคือตอนนี้เวลาตรวจส่วนใหญ่นะมันก็ยังคงเป็นการตรวจแบบ RT-PCR ใช่ไหมซึ่งถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวเราก็คงไม่เดินไปตรวจนึกออกไหมผมว่าอันนี้มันอาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ทำให้ยอดตรวจมันดูลดลงเพราะทุกคนก็รู้สึกสบายดีนึกออกไหม มันก็เลยไม่จำเป็นต้องตรวจอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ว่าที่เราตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยคนมันตรวจน้อยอ่ะมันก็เลยติดน้อยไงแต่อีกมุมนึงคือเฮ้ยเพราะคนรู้สึกสบายดีหรือเปล่าก็เลยไม่ได้ไปตรวจมันก็เลยทำให้เป็นภาพของการตรวจลดลงไง คราวนี้ไม่รู้ล่ะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะแต่ถ้าตัวเลขของการตรวจ RT-PCR มันลดลงแบบเนี้ย มันก็แปลว่าโรงพยาบาลที่มีรายได้ในเรื่องของการรับตรวจพวกเนี้ยมันก็จะมีรายได้ลดลงด้วยไงนะครับมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นอย่างตัวของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับโรงพยาบาลจุฬาราชมันค่อยๆซึมลงซึมลงอย่างต่อเนื่องนะ ใครที่มีอยู่ก็ดูด้วยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหน้าหุ้นที่เราเห็นวันนี้เนี่ยครับมันก็เป็นภาพที่ค่อนข้างชัดเหมือนเดิมว่ามันยังคงเป็นหน้าหุ้นที่ฝรั่งเขาชอบนะและผมว่าการที่เราเห็นกลุ่ม ICT มันกลับมาเล่นเนี่ยมันก็คือเป็นภาพที่ไอเดียฝรั่งเลยล่ะนะครับเพื่อนๆนึกออกไหมคือเวลาฝรั่งน่ะเขาจะกลับมาซื้อหุ้นบ้านเรานะเขาจริงๆแล้วนะเขาไม่ได้มานั่งทำ financial model ไม่ได้มานั่งทำ company visit โดยละเอียดนึกออกไหมวิธีที่ง่ายๆเวลาฝรั่งก็ซื้อน่ะเขาก็จะซื้อตัวที่มันเป็นอุตสาหกรรมที่มันโอเคอะนะครับเช่นเรื่องของเปิดเมืองอะไรก็ว่าไปแล้ววิธีที่เขาเลือกหุ้นง่ายๆเลยนะเขาก็จะเลือกหุ้นที่มันเป็น leader เป็นผู้นำหรือเป็น proxy ของอุตสาหกรรมนั้นๆนะวิธีคิดง่ายๆแบบฝรั่งวันนี้เราก็เลยเห็นภาพอย่างตัวของ Advance กลับมาเล่น 2% InTouch บวก 3% อะไรประมาณนี้นะฉะนั้นผมว่าหุ้นอะไรก็แล้วแต่ช่วงนี้นะเป็นหุ้นที่ฝรั่งเล่น นะครับหุ้นที่มันเป็นผู้นำของกลุ่มนะครับมันเป็นตัวแทนของอุตสาหกรรมพวกนี้จะเป็นหุ้นที่ได้รับเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาตินะฮะ โอเคคราวนี้มาดูผู้เล่นในตลาดกันบ้างนะครับวันนี้นักทุนสถาบันเนี่ยพลิกจากซื้อมาเป็นขายนะหลังจากซื้อมา2วันวันนี้พลิกมาเป็นขายละแต่ว่าขายก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ989ล้านบาทส่วนนักทุนต่างชาตินะครับยังคงซื้ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ซื้ออีกเป็นวันที่3แล้ววันนี้ซื้อไปทั้งสิ้น 3,893 ล้านบาทนะครับรวม3วันน่ะก็ซื้อไป 11,000 ล้านบาทกลมๆแล้วนะเพราะฉะนั้นพฤติกรรมที่เรามองออกในตอนนี้คือว่านักทุนสถาบันในประเทศก็เริ่มกลัวเหมือนกันนะครับคือเซ็ตขึ้นมาเร็วมากสูงชันเลยนะครับแล้วมันเข้าใกล้แนวต้าน1643นะครับเราก็เลยเห็นนักทุนสถาบันเริ่มมีการวนขายทำกำไรกันบ้างแต่ในฝั่งของนักทุนต่างชาติเองกูไม่สนละนะครับขอให้ไม่สนแนวรับแนวต้านอะแต่ว่ากูจะเอาอะนะครับเพราะว่านายสั่งมาละนะครับตลาดมันกำลังจะต้องปรับตัวขึ้นละเรื่องของโควิดมันกำลังดีขึ้นเพราะฉะนั้นนายสั่งมาว่าเฮ้ยไปเอาหุ้นในเมืองไทยมาสิเอาคิดอะไรไม่ออกเอากูก็เอาผู้นำตลาดละกันที่มันอยู่ในกลุ่มของเปิดเมืองอะไรลักษณะนี้นะฮะเราก็เห็นนักทุนต่างชาติก็ยังคงเป็นภาพที่ซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับไม่สนแนวต้านแล้วนะครับส่วนการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 17,918 ล้านบาทนะครับก็เป็นมูลค่าพอๆกับเมื่อวานนี้นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมในลักษณะนี้เนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนว่านักทุนต่างชาติรอบนี้น่าจะมาจริงๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทที่ยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยแม้ว่า MSCI จะมีการลดน้ำหนักที่ตัวของแบงก์กรุงเทพใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังสามารถแสดงภาพฝรั่งน่ะซื้อสุทธิได้ถึง 3,900 ล้านบาทแบบนี้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วฝรั่งซื้อเยอะกว่านี้มากนะครับอันที่3ก็คือภาพของการปรับตัวขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าหุ้นที่มันเป็น leader ของกลุ่มเนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนเลยอันนี้ก็เป็นการสะท้อนว่าฝรั่งเนี่ยมันจิ้มมาแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ฝรั่งมาจริงนะครับ เอาละนะครับสุดท้ายนะครับประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่1กันยาใช่ไหมครับก็จะขึ้นเดือนใหม่แล้วแล้วก็เป็นวันที่เริ่มผ่อนคลายการล็อกดาวน์นะครับใน29จังหวัดสีแดงเข้มนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจต่างๆก็คงจะเริ่มค่อยๆทยอยมานะครับแต่คิดว่า คงยังไม่ได้มาอะไรแรงมากนักนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมลองเรียกว่า check sound ตลาดนะครับเพื่อนๆนักทุนดูว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เปิดล็อกดาวน์เนี่ยคุณจะวิ่งเข้ามาในห้างนะไปกินชาบูหมูกระทะกันเลยไหมปรากฏว่าโพลเมื่อเช้า ATO Pro นะผลออกมาคือนักลงทุนส่วนใหญ่นะขอเว้นระยะประมาณสัก2สัปดาห์ก่อนค่อยเข้าไปในร้านอาหารไงเพราะทุกคนก็ยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขต่างๆว่าเฮ้ยมันไหวจริงหรือเปล่าสถานการณ์มันโอเคไหมแสดงว่าทุกคนก็ยังมีความกังวลแล้วก็ระมัดระวังกันอยู่นะเพราะฉะนั้นเรื่องของกิจการทางเศรษฐกิจอ่ะคงจะไม่ได้เป็นเหมือนกับสวิตช์ไฟกดปุ๊บมาปั๊บอ่ะคงจะเป็นภาพของการค่อยๆมานะครับแต่อย่างน้อยมันก็เริ่มมาแล้วแหละก็น่าจะเป็นเซนิเมนต์เชิงบวกให้กับตลาดหุ้นได้บ้างนะครับ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยอันนี้จับตาดูดีๆนิดนึงนะครับคือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยตัวเลขของการติดเชื้อนะครับมันยังคงลดลงต่อนะคือวันนี้มันอยู่ที่ 14,666 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันลงต่อเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ SET เนี่ยจะเบรกแนวต้านที่ 1643 เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าวันนี้นะตลาดหุ้นเราปิดที่ 1,638 ครับห่างจากแนวต้านเพียงแค่ประมาณสัก5จุดเท่านั้นเองนะครับไม่ไกลเกินเอื้อมเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้านะดูดีๆนะถ้าตัวเลขมันยังลงต่อนะจาก 14,666 สมมติว่าลงมาสัก 43,000 กว่า 13,000 กว่าอย่างเงี้ยโอ้ถ้าเป็นแบบเนี้ยโอ้แนวต้านเนี่ยไม่กังวลเลยเพราะว่านักทุนต่างชาติเขาเอาว่าจริงเขาไม่ได้สนใจพวกของแนวรับแนวต้านเท่าไหร่นะซึ่งอันเนี้ยอยากให้เน้นนิดนึงคือโอเคแหละต่างชาติเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องของแนวต้านมากนักแต่ว่าคนที่ทำ short sell ไงผมเข้าใจว่าเขาดูเรื่องของแนวต้านค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาน่ะ short sell ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่หนาแน่นนะวันละประมาณสัก 6-7% นะวันหนึ่งประมาณสัก 4-5 พันล้านบาทเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเยอะซึ่งถ้าเกิดว่ารอบนี้นะครับพรุ่งนี้สมมุติว่าตัวเลขเนี่ยมันหลุด 14,000 คนต่อวันลงมานะครับแล้วก็สามารถเบรกแนวต้านที่ 1643 ได้นะถ้าเพื่อนๆไปไหลดูนะครับไอแนวต้านถัดไปถัดจาก 1643อ่ะมันคือประมาณสัก 1,680 นะครับมันก็อีกประมาณสักเกือบ40 จุดจากตรงนี้ไงจะเห็นว่าเพดานมันค่อนข้างสูงนั่นหมายความว่าถ้าเป็นจังหวะที่มันทะลุ 1643 ได้นะครับมันจะขึ้นได้ค่อนข้างเร็วไงคราวนี้ถ้าเกิดว่ามันขึ้นได้เร็วแบบเนี้ยไอคนที่มัน short ไว้ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้ต้องมอบตัวนะต้องกลับใจ นั่นหมายความว่าถ้าคนที่ short กลับใจอ่ะแปลว่าอะไรครับเขาก็ต้องทำ cover short คือซื้อหุ้นคืนเนี่ยคราวนี้มันจะกลายเป็นเรียกว่าแห่กันไล่ซื้อหุ้นแล้วหุ้นมันจะขึ้นเร็วมากนะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเอาไปว่าถ้าเกิดเป็นเหลี่ยมของการเก็งกำไรนะถ้าเกิดใครไม่มีหุ้นนะครับแล้วตอนนี้มันอยู่ในช่วงของหมิ่นเหม่เงี้ยคุณก็อาจจะแบบนั่งกำมือไว้ก่อนนะครับนั่งกำมือไว้ก่อนไว้รอจังหวะตอนที่มันทะลุ1643เนี่ยแล้วขา short กลับใจตรงนั้นแหละจะเป็นภาพของการไล่ซื้อหุ้นที่แบบเร็วมากแล้วแนวต้านถัดไปมันไกลไง1680เนี่ยอีกถึง40จุดไงคุณค่อยไปกระโดดตามตอนนั้นก็ได้นะอันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้มีหุ้นอยู่ในมือนะหุ้นอาจจะค่อนข้างน้อยเพราะว่าอาจจะแบบรินขายกันไปบ้างนะให้ดู1643เป็นสำคัญนะถ้ามาแบบถาโถมฝรั่งมานะ ไอ้พวก short กลับใจกลับตัวมาซื้อหุ้นปั๊บเนี่ยหุ้นมันจะวิ่งเร็วคุณก็กระโดดตามเข้าไปแล้วกันครับแต่ว่าเพื่อนๆที่อาจจะแบบว่าโอ้โหเรียกว่าใจแข็งมากนะครับนั่งทับหุ้นไม่ยอมขายกัดฟันถือหุ้นอยู่นะครับผมก็แนะนำว่า ก็ยังคงสามารถ run ต่อไปได้นะถ้าเกิดว่าหุ้นในมือของคุณน่ะเป็นหุ้นที่เป็นหุ้น Big Cap นะครับเป็นหุ้นที่ฝรั่งชื่นชอบนะครับเป็นหุ้นที่มันเป็น leader ของกลุ่มเป็นผู้นำของกลุ่มนะครับแล้วยิ่งตัวไหนเนี่ยที่ราคาหุ้นวันนี้ยังคงต่ำกว่านะครับตอนก่อนโควิดจะบุกเนี่ยไอ้พวกเนี้ยยิ่งต้องน่าถือเลยนะครับให้เพื่อนจำวันไว้เลยนะวันแรกนะครับที่เราพบผู้ป่วยโควิด -19 ในประเทศไทยเนี่ยคือวันที่ 12 มกราคมนะครับปี 2020 นะครับคุณไปดูตรงนั้นน่ะเป็น mark จุดไว้เลยนะครับหุ้นตัวไหนที่เป็นหุ้น Big Cap หุ้นฝรั่งเล่นหุ้นที่เป็นผู้นำตลาดแล้วมันยังมีราคาหุ้นต่ำกว่าวันที่ 12 มกรานะครับปี 2020 น่ะตรงนั้นแหละกัดฟันถือไปก่อนนะครับทนรวยกันอีกนิดนึงนะฮะไว้ฝรั่งเขากลับใจเปลี่ยนใจนะเราค่อย take profit ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆครับสวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ